ไปครับ
ไข่อัตโนมัติ
นี่โอ้พี่น้องนี่เป็นตู้ฟักเด้
เครื่องก็มีเครื่องพ่นหมอกอยู่ข้างเทิงนะครับผมเวลาถ้าอุณหภูมิมัน
อ๋อ
เขาเซตไว้อยู่ที่62ถ้าความชื้นบ่ถึง62ครับ ตัว พ่นหมอกก็สิทำงานนะครับผม แล้วก็ตั้งค่าฟักไข่อยู่ที่บ่เกิน 37.5 ครับผม
พี่น้องครับเดี๋ยวพาพี่น้องมา คลิปนี้จะเป็นคลิปของการอนุบาลไก่นะครับเพราะว่าทาง ยูทเพิ่นมีความรู้แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือในการดูแลอนุบาลไก่ออกมาเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวพี่วุฒิครับเดี๋ยวให้พี่วุฒิ เว้าเรื่องกระบวนการการอนุบาลไก่ฟังในเด้อมื้อนี้เดี๋ยวหาพี่น้องมันอยากได้เอาไปเป็นความรู้เด้
ครับผมอันนี้ขออนุญาต เผยแพร่ความรู้นิดๆน้อยๆเนาะครับ อันนี้คือกล่องใส่ไก่ครับ ไก่นี่ใส่ตามขนาดที่เวลามันออกมาจากตู้ฟัก หรือแม่กกเขาต้องการอนุบาลเองนะครับเขาก็ ยามขึ้นเก็บใส่กล่องอันนี้มันมีแค่3ตัวอันนี้เป็นลูกไก่บามานะครับ
ไก่บามาเด้พี่น้อง
ไก่ขาขนสวยงามนะครับเขาก็จะเอาอันนี้ ใส่ไว้ในกล่องแบบนี้นะครับ
ไก่ นี่พี่น้อง เธอระวังนะครับ
ใส่ไว้ในกล่องสีย่ามขึ้นกับปิดเขาไว้ครับให้ร่างกายเขากก กันเองนะครับ อุณหภูมิของไก่ก็สิประมาณนี้ครับ
อ๋อ กล้องก็หาได้ทั่วไปเด้เนาะพี่เนาะ
แม่นครับหาได้คือผู้ปัญญาของชาวบ้านนะครับ เอาอุปกรณ์เศษวัสดุอิหยังอยู่บ้านเฮ็ดก็ได้ครับยามเช้ามากก็ออกเขามาออกมาตากแดดจับมาใส่กรงลูกจับเลยจับเลย
ยามมื้อเช้าเอาออกมาตากแดดเด้พี่น้องนี่คือการอนุบาลไก่เด้
ตากแดดให้ภูมิต้านทาน ครับผมครับ
พี่น้องไปปรับใส่ได้ครับนี่กรงกับกรงทั่วไปนี่นะครับตามตลาดก็มี
ง่ายๆครับเฮ็ดง่ายๆอนุบาลไก่ครับแต่ถ้าเลี้ยงไก่ง่วงสิ มันจะแพ้ยุงแน่เขาก็ต้องเฮ็ดกรงประมาณนี้ครับเพื่อ
อันนี้ป้องกันยุงนะพี่เนาะ
ป้องกันยุง กรงหมาครับเอามาอาดับ เอามาด่างเขียวใส่ เฮ็ดป้องกันยุง
เป็นผ้าเขียวเด้เนาะพี่เนาะ
ครับผมหาเขียวครับมาแอมครับ
ผ้าเขียวแอม อันนี้ไก่จักเดือนครับนี่คือจักหมื่น
อันนี้ไก่สามมือครับ
3 มื้อนี่โอ้
ไก่สามมือครับ
นี่ได้เล่นครับนี่ นี่ครับพี่น้องที่นี่ถ้ามันใหญ่ขึ้นมาเลยเด้นี่อายุ
ต้องมาเบิ่งคอกนี่ครับคอกนี้ยังมีบามา
นี่ไปเบิ่งบามาพี่น้อง ต้องเป็นไก่ประเภทไก่บามาที่มันเป็นขนขาเนี่ยพี่น้องมันสีงาม นี่ครับ อันนี้ก็คือไก่
อันนี้มันจะเป็นร่วมก็จะมีไก่ตีนะก็มีครับมีไก่ตีครับไก่ตี
เฮ้ย นี่ของจริง
ไก่ตีครับ
นี่สายพันธุ์ดีเลย
อันนั้นไก่บามาอยู่ข้างในครับ
ไก่บามามันจะมีขนที่พี่น้องขนขามันเห็นบ่ นี่ มีอันนี้อนุบาลเฮ็ดร่วมกันเป็นบ่พี่นี่
ครับผมเอาร่วมกันเวลาออกมาแต่ละชุดนี้ตู้ฟักครับอันนี้ก็จะเป็นตู้ฟักของทั้ง
โอ้ เป็นตู้ฟักนี่พี่น้อง
ไก่ง่วงวุฒิฟาร์มครับผม
เดี๋ยวครับพาพี่น้องตามไปเบิ้ง มาเลย อนุบาลไก่นะครับตั้งแต่น้อยๆออกมาครับจะมีตู้ฟักเด้นี่ นี่ ของอุดดีฟาร์มเบิ่นอู้นี่
อันนี้ตู้ฟัก
โอ
210 ฟองนะครับ
้
มีสวิตช์เปิดปิดไฟครับผม
ปะโตมาทานเลยพี่น้องนี่
อันนี้กับไข่อัตโนมัตินะครับ
อาเธอ อาเธอถอยครับ
กับไข่อัตโนมัติ
นี่โอ้พี่น้องนี่เป็นตู้ฟักเด้
เค รื่องก็มีเครื่องพ่นหมอกอยู่ข้างเทิงนะครับผมเวลาถ้าอุณหภูมิมัน
อ๋อ
เขาเซตไว้อยู่ที่ 62 ถ้าความชื้นบ่ถึง 62 ครับ ตัว พ่นหมอกก็สิทำงานนะครับผม แล้วก็ตั้งค่าฟักไข่อยู่ที่บ่เกิน 37.5 ครับผม
โอ้แสดงว่าอันนี้ของพี่วุฒินี่คือแบบฟักเองตลอดเล่นบ่ครับนี่
ครับผมครับเขาผลิตลูกไก่เองครับผมบ่ได้ซื้อบ่ได้รับมาตัวนี้มันเป็นเทคนิคของแต่ละฟาร์มครับ
พี่น้อง
ตัวนี้จะเป็นตัวปรับให้ถาดไข่มันหมุนครับ
นี่พี่น้องนี่มันสิหมุนเด้ นี่พี่น้องเบิ่งนี่ หมุนนี่คือหมุนเพื่อให้หยังครับ
พลิกไข่ครับพลิกไข่พลิกไข่ทุก2
อ๋อ
ชั่วโมงครับผม เพื่อให้เชื้อมันเดินเต็มเต็มครับบ่อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วมันสิติดเปลือกไข่ไหมครับผมคือแม่ไก่นี่ โดยเขาเลียนแบบตาม สัญชาตญาณของแม่ไก่ครับแม่ไก่เขาสิเอาปากจิกเคลียร์ไข่เรื่อยๆไหมครับผมวนเคลียร์ไข่บ่ให้ มันนิ่งอยู่ปกติครับ
ครับก็ให้พี่วุฒิแนะนำหน่อยครับเรื่องการเพาะไก่น้อยกับอันรวมไปถึงการเฮ็ดอันแมลงโปรตีนไหมครับเพื่อให้พี่น้องเพิ่นสนใจสอบถามหรือว่าเพิ่นได้ข้อมูล
ครับผม ไก่นี่ ถ้าเป็นไก่ไข่หรือไก่บ้านไก่ตีนะครับ มันสิใช้เวลาในการฟักไข่นี่อยู่แค่21มื้อ หลังจากนั้นเขาก็เอามาอนุบาลคือจังที่คุยกันไว้ในเบื้องต้นนะครับผมคือเวลานั้นจับใส่กล่องยามคืนนะครับยามเช้ามาตากแดด
อืม
มื้อใดบ่มีแดดเขาก็พยายามเอาไว้ในกล่องก่อนกันลมให้มันเพราะว่ามันยังบ่แข็งแรงภูมิต้านทานมันยังบ่ดีเขาต้องเอาไว้ในกล่องก่อน
อืม
เพื่อกันลมให้เขา แล้วหลังจากนั้นก็เลี้ยงต้องเลี้ยงด้วยอาหารโปรตีน 21ด้วยครับผมเพราะว่า
อืม
ไก่มันสิได้เอาไปเสริมสร้างโครงสร้าง มีโปรตีนไป บำรุงร่างกายให้มันแข็งแรงแล้วก็
ครับ
โตใหญ่ไว้ครับผม หลังจากนั้น มันก็ เฮาก็ผ่านไป7มื้อเฮาก็ต้องให้วัคซีนนิวคาสเซิลหลอดลมครับ หลังจาก
อืม
7มื้อผ่านไป ถ้าเป็นไก่งวงนะครับ ก็จะต้องแทงปีกฝีดาษครับ ถ้าเป็นไก่บ้านไก่ตีถ้าเฮาหรือไก่สายพันธุ์ทั่วๆไป เฮาอยากป้องกันก็ได้ครับ แทงปีกฝีดาษซื้อได้ตามร้านปศุสัตว์ทั่วไปครับผม
อืม
หลังจากนั้นถ้าเฮาเอาไว้เฮ็ดเป็นสายพันธุ์พ่อแม่พันธุ์ เฮาก็ไปแทงอกอหิวาอีกทีหนึ่งครับ1 ซีซีนะครับผมเมื่อครบ1เดือนนะครับ
โอ้
หลังจากนั้นถ้าผู้ใดสนใจหยังข้อมูลรายละเอียดต่างๆคอย มาคุยมาปรึกษาหารือกันอยู่ฟาร์มก็ได้ครับผม
หรือว่าโทรมาสอบถามกันก็ได้นะพี่น้องเนาะตามเบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับบ่ไกลพี่น้องก็ติดต่อเข้ามาได้เอามื้อนี้ขอบคุณพี่วุฒิได้หลายครับขอบคุณหลายๆครับครับ
ครับผมแม่นครับ ครับขอบคุณครับ